นายทวีศักดิ์ธนเดโชพลรองอธิบดีกรมชลประทานกล่าวถึงแผนรับมือและติดตามสถานการณ์น้ำว่ากรมชลประทานได้สำรวจปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดกลาง 412 แห่งและขนาดใหญ่ 35 แห่งเมื่อเทียบกับปีก่อนมีปริมาณน้ำมากกว่า7% หรือประมาณกว่า 5,000 ล้านลูกบาศก์เมตรภาพรวมมีน้ำในอ่างเก็บน้ำประมาณ 37,176 ล้านลูกบาศก์เมตรยังมีศักยภาพรองรับน้ำฝนได้อีกประมาณ51% ในส่วนของลุ่มน้ำเจ้าพระยามี 4 เขื่อนหลักคือเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนและเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์มีน้ำรวมกันอยู่ประมาณ 8,048 ล้านลูกบาศก์เมตรใช้กันได้ 1,352 ล้านลูกบาศก์เมตรเมื่อเทียบกับปีก่อนมีน้ำมากกว่าเท่าตัวซึ่งน้ำที่ไหลเข้าเขื่อนหลักทั้ง 4 เขื่อนมีมากกว่าน้ำที่ระบายออกหรือใช้การถือเป็นเรื่องที่ดีแล้วเหลือเวลาเพียง 2 เดือนจะหมดฤดูฝนต้องเร่งกักเก็บน้ำให้ได้มากที่สุดไว้ใช้แล้งหน้าควบคู่กับส่งเสริมให้เกษตรกรใช้น้ำฝนเป็นหลักและใช้น้ำท่าในแหล่งน้ำต่างๆให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อเก็บกักน้ำไว้ในเขื่อนให้มากรองอธิบดีกรมชลประทานกล่าวถึงแผนการปรับลดการระบายน้ำเขื่อนจิงหงของประเทศจีนว่ากระทรวงทรัพยากรน้ำสาธารณรัฐประชาชนจีนได้มีหนังสือแจ้งอย่างเป็นทางการขอเลื่อนกำหนดการปรับลดการระบายน้ำไปเป็นช่วงประมาณปลายเดือนสิงหาคมนี้โดยจะไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยมากนักแต่จากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาประเทศไทยจะมีพายุเข้ามาประมาณ 2-3 ลูกช่วงเดือนสิงหาคมถึงกันยายนซึ่งริมแม่น้ำโขงพายุส่วนใหญ่จะพาดผ่านสปป.ลาวก่อนปิยาพันธ์ ยางเทียนรายงาน